ป้าจะสอนเด็กๆเรื่องเวลากลางคืนละโอเคไหมคะเดี๋ยวป้าจะทวนเวลากลางวันให้เด็กๆฟังโอเคไหมคะเวลาบนโลกนี้มีเวลากลางวันกับกลางคืนกลางวันเป็นเวลาที่มี เวลากลางคืนเป็นเวลาที่ไม่มี ตอนเช้าอยู่เป็นเป็นเวลากลางวันไหม อยู่ใช่ไหมคะตอนเช้ามีพระอาทิตย์ไหมตอนเช้ามีพระอาทิตย์ดังนั้นเป็นกลางวัน ตอนสายๆเป็นเวลากลางวันไหม เป็นตอนเที่ยงเที่ยงเป็นเวลากลางวันไหม เป็นบ่ายๆเป็นเวลากลางวันไหม เป็นเย็นๆเป็นเวลากลางวันไหม เป็นไหมเป็นเย็นๆออกไปเนี่ยเด็กๆเข้ามาเนี่ยเห็นไหมฟ้ายังสว่างอยู่เลยถึงแม้ว่าไม่มีแดดแต่มันยังสว่างอยู่เลยเพราะฉะนั้นตอนเย็นก็เป็นเวลากลางวันโอเคไหมคะเวลากลางคืนเป็นยังไงเวลากลางคืนไง มืดมืดแล้วเด็กๆต้องกลับบ้านโอเคไหมคะค่ำแล้วนกบินกลับรังค่ำแล้วเป็นเวลากลางคืนไหมหรือเป็นเวลากลางวัน กลางคืนเด็กๆอย่านอนดึกดึกเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ กลางคืนโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นป้าสรุปให้ฟังว่าเวลากลางวันมีอะไรบ้างเช้าสายเที่ยง บ่ายแล้วก็ เย็นเก่งมากค่ะเวลากลางคืนมีอะไรบ้างค่ำแล้ว มืดแล้วอะไร ดึกเก่งมากดึกนะโอเคไหมคะป้าทวนนาฬิกาก่อนนาฬิกา ถ้ามีพระอาทิตย์อันนี้มีพระจันทร์ใช่ไหมป้าทวนพระอาทิตย์ก่อนนะพระอาทิตย์เข็มสั้นชี้เลขหกพระอาทิตย์มาทำงานเราเรียกว่า หกนาฬิกาเก่งมากหกนาฬิกาเข็มสั้นย้ายมาชี้เลขเจ็ดเราเรียก เข็มสั้นชี้เลขแปดเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขเก้าเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขสิบเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขสิบเอ็ดเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขสิบสองเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์ให้หนึ่งนาฬิกาได้ไหม ได้ไหมได้ไหมบอกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถ้ามีดวงอาทิตย์ถ้ามีดวงอาทิตย์เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งจะเป็นกี่นาฬิกา เก่งมากอีคิวเก่งมากเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งถ้าเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์เป็นเวลาสิบสามนาฬิกาเข็มสั้นชี้เลขสองเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์เป็นเวลา สิบ โอเก่งมากสิบสี่เข็มสั้นชี้เลขสามเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์ เข็มสั้นชี้เลขสี่เป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์เป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขห้าเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์เป็นเวลา โอเคไหมโอเคไหม เข็มสั้นมาชี้เลขหกแล้ว ชี้เลขหกแล้วตอนนี้พระอาทิตย์กลับบ้านไปแล้ว โอเคไหมคะพระอาทิตย์กลับบ้านไปแล้วเข็มสั้นมาชี้เลขหกแล้วพระจันทร์ใจดีพระจันทร์บอกให้เด็กๆนับต่อไปเลยเพราะฉะนั้นจากสิบเจ็ดนาฬิกาจะกลายเป็น สิบแปดนาฬิกาโอเคไหมคะเข็มสั้นชี้เลขเจ็ดเป็นเวลา อ๋อสิบแปดแล้ว เก่งมากสิบแปดแล้วสิบเก้าเข็มสั้นชี้เลขแปดเป็นเวลา ยี่สิบเข็มสั้นชี้เลขเก้าเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขสิบเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขสิบเอ็ดเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขสิบสองเป็นเวลา โอเคไหมจบรอบมาแล้วนะป้าถามว่า เวลาที่ไม่มีดวงอาทิตย์เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเป็นยี่สิบห้านาฬิกาได้หรือไม่ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมใครว่าไม่ได้ยกมือขึ้น ได้ไหมไม่ได้เพราะไม่งั้นเด็กๆนับเหนื่อยเลยเด็กๆจะต้องนับไปเรื่อยๆยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเหนื่อยไหมริวจิเหนื่อยไหมอ๋อเหนื่อยไหนใครเหนื่อยยกมือขึ้นอ๋อเหนื่อยโอเคเพราะฉะนั้นใครเห็นตรงกับป้าว่าเราควรจะกลับไปนับหนึ่งใหม่ใครเห็นด้วยยกมือขึ้นสิใครเห็นด้วยว่าเราจะกลับไปนับหนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเป็นเวลาที่ไม่มีดวงอาทิตย์เราจะให้มันเป็น หนึ่งนาฬิกาวินวันนี้วินเก่งมาก พอไม่มีพระอาทิตย์แล้วเป็นยังไงเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเป็นหนึ่งนาฬิกาเข็มสั้นชี้เลขสองเป็น เข็มสั้นชี้เลขสามเป็น เข็มสั้นชี้เลขสี่เป็น เข็มสั้นชี้เลขห้าเป็น ป้าทวนอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเข็มสั้นชี้เลขน้อยเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งจะเป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาได้หรือไม่ เก่งมากถ้าเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งจะเป็นเวลา เก่งมากวินเก่งมากอีคิวเก่งมากอีกทีนะป้าถามว่าเข็มสั้นชี้เลขสองเป็นเวลาที่ไม่มีดวงอาทิตย์จะเป็นเวลา เข็มสั้นชี้เลขสามเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์มีดวงอาทิตย์จะเป็นเวลา เก่งมากลูกโอเคไหมเก่งมากทีนี้ป้าจะกลับมาถามเรื่องเวลาที่ไม่มีพระพระอาทิตย์แล้วนะเวลาที่ไม่มีพระอาทิตย์แล้วนะใครอยากตอบคนแรกยกมือขึ้น โอเค อี คิว อี คิว เข็มสั้นชี้เลขแปดเป็นเวลา เก่งมากวินพร้อมไหมวินเข็มสั้นชี้เลขเก้าเป็นเวลา ชี้เลขเก้าลูกนับต่อสิบแปดแล้วเออใช่ริวจีพร้อมไหมลูกเข็มสั้นชี้เลขสองเป็นเวลา เก่งมากโทยะพร้อมไหม โทยะโทยะอยากตอบอะไร เข็มสั้นชี้เลขสามเป็นเวลา เป็นเวลาอะไร ไม่เป็นเวลาสามนาฬิกาเฉยๆสิโอเคไหมเพราะมันเป็นเลขน้อยไงบูนบูนบอกป้าหน่อยเข็มสั้นชี้เลขสี่เป็นเวลา เก่งมากไอวี่เข็มสั้นชี้เลขห้าเป็นเวลา เก่งมากปอเช่ขาเข็มสั้นชี้เลขเจ็ดเป็นเวลา เจ็ดไม่ได้นับต่อจากสิบแปดแล้วต้องเป็น เออเข็มสั้นชี้เลขเจ็ดต้องเป็นสิบเก้านาฬิกาเป็นเวลาที่มีพระจันทร์แล้วพลาวขาเข็มสั้นชี้เลขแปดเป็นเวลา เก่งมากค่ะพลาวมีใครยังไม่ได้ตอบมั่งคะลูกอ่ะเป็นเป็นเข็มสั้นชี้เลขแปดเป็นเวลา โอ้โหตกใจยี่สิบนาฬิกาซาโตรุเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเป็นเวลา เก่งมากค่ะซาโตรุโอเคมีใครไม่เข้าใจมั่ง จำไว้ว่าเวลาเด็กๆดูนาฬิกาเด็กๆเหลือบดูสัญลักษณ์นิดนึงว่ามันเป็นเวลาที่มีดวงอาทิตย์หรือไม่มีดวงอาทิตย์โอเคไหมคะโอเคใคร สงสัยไหมไม่สงสัยนะตั้งใจทำไป